กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับในช่วงบ่ายๆครับ ของวันที่ 15 นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ สุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้นะครับในคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลจะมาสรุปรวม ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกัน สำหรับในคลิปนี้นะครับจะมีสรุปรวมอยู่ 3 สำนักนะครับ FC 3 สำนัก คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ เนื่องจากทางแอดวิไลนะครับ กว่าสรุป คิดว่าจะสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่บ่ทันนะครับเพราะว่าวันที่15แล้วคลิปนี้ก็เลยจะสรุปรวม3สำนักนำกัน เพราะว่าหลังจากเพิ่นปล่อย ชุดเต็มมาแล้วนะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทาง สุดสรุปมาให้แล้ว ก็เลยเป็นการสรุปรวมนะครับในคลิปนี้ จะมีอยู่3สำนักนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน มักชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ คลิปสรุปรวม เริ่มจากสำนักแรกนะครับก็คือ คนนอนทุ่งนะครับคนนอนทุ่ง ถือว่าเดินดีอีกสำนักหนึ่งนะครับหลังจากเปิดตัวทางช่องเฮานะครับวิไลให้โชค ถือว่าเดินดีนะครับอีกสำนักหนึ่งมื้อนี้เพิ่นจะมาสรุปให้นะครับ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาเริ่มจากคนนอนทุ่งครับวิ่งนี่คือคลิปต่องวดนะครับวิ่ง0 1 2ครับวิ่งมา3ตัววิ่ง0 1 2ครับมื้อนี้เพิ่นจะมาตัวเน้นนะครับ เน้นตัวไหนนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ถ้าวิไลจะใส่สคริปต์ต่องวดเลยวงกลมให้นะครับมาเบิ่งกัน วงกลมไปที่0นะครับ สำหรับเลขวิ่งวงกลมไปที่0 1กับ2นั้นคงจะเป็นตัวรองนะครับ ชุด2ตัวเพิ่นนะครับมีอยู่8ชุดงวดนี้นะครับคนนอนทุ่งนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีแนวทางของเพิ่นจะเป็นบนล่างนะครับคนนอนทุ่ง มี90ครับ01 12 91 92 02และกะ1100ครับมีเลขเบิ่นทั้ง2คู่ก็คือ11กับ00นะครับนี่คือแนวทางของคนนอนทุ่ง เฮารู้แล้วนะครับว่าคนนอนทุ่ง เลขวิ่งเพิ่นเน้นไปที่0นะครับ มาเบิ่งชุด2ตัวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งให้ดี คู่แรกครับ 90 ครับ คู่แรก วงกลมไปที่ 90 คู่ที่ 2 ครับ 01 ให้ FC จับตาให้ดีเบิ้งให้ดีนะครับ คู่สุดท้ายครับคือ 02 ย้ำว่าแนวทางของคนนอนทุ่งเป็นบนล่างนะครับ อ้าวนี่คือสำนักแรก ที่แอดวิไลจะสรุปรวมในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าบ่มีเวลา ย่าน FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ทันนะครับ ครับเบิ่งให้ดีนะครับ คนนอนทุ่งครับวงกลมไปที่ 90 01 02 90 01 02 แนวทางเป็นบนล่างนะครับ สามารถไปบนได้ไปล่างได้นะครับ นี่คือสำนักแรก ที่ทางแอดวิไลสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ต่อไปครับเป็นสำนักที่2ก็คือ เซียนโนนสาวเอนะครับ เซียนโนนสาวเอ ก็คือคลิปต้องงวดนะครับ เพิ่นปล่อยมานะครับ จะเป็นชุดเต็มอยู่นะครับ มีทั้งหมด 6 ชุด และก็เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 3 กับ 5 แนวทางเป็นบนล่างดูสคริปต์ให้ดี นี่คือสำนักที่ 2 ที่ทางแอดวิไลเอามาสรุปรวมในคลิปนี้มี 3 สำนักนะครับ เป็นสำนักที่ 2 แนวทางบนล่างนะครับ คลิปตองวดเพิ่นวิ่งมานะครับ 3 กับ 5 นั่นคือปล่อยตองวดนะครับ มือนี้โน่นสาวเอครับ มาวงกลมที่เลขวิ่งนะครับ วงกลมไปที่ 5 นะครับ วงกลมไปที่ 5 นะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ ชุด 2 ตัวชุดประกบคู่ครับ จะมีอยู่ 6 ชุดนะครับ มี 35อ๋อขออภัยครับ มี 38 39 30 58 59 50 3เพิ่นบ่ได้ถิ่มเด้อ FC ยังเป็นตัวรองอยู่นะครับ แต่เด่นไปที่ 5ครับมี 6 ชุดนะครับ มาเบิ่งชุดประกบคู่ของเพิ่นชุดเน้นนะครับ สำหรับ โนนสาวเอนะครับ วงกลมไปที่ ติดทั้งสองตัวนะครับ เลขที่เลขวิ่งนะครับ จะติดทั้ง 5 ทั้ง 3เพิ่นวงกลมให้ 3 คู่นะครับ FC เอาเริ่มจากเอา 3 ก้อนเป็นตัวร่องนะครับ ก็คือ 39 ครับวงกลมไปที่ 39 นี่คือ 3 เป็นตัวร่องนะครับ 5 เป็นตัวเด่นวงกลมไปที่ 39 ก่อน จากนั้นครับ ต่อไปครับคือ 50คู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 3 คือ 58 คลิปนี้ถือว่า FC มีกำไรนะครับ สรุปรวมถึง 3 สำนักนะครับ นี่เป็นสำนักของโนนสาวเอนะครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ วิ่งเด่นไปที่ 5 3 เป็นตัวรอง วงกลมให้ 3 คู่ครับก็คือ 39 50 58 39 50 58 ครับนี่เป็นแนวทางของ เซียนโนนสาวเอนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี สรุปแล้วนะครับ วงกลมเลย 3 คู่นะครับเซียนโนนสาวเอ ต่อไปนะครับเป็นสำนักที่ 3 ในคลิปนี้นะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับ สรุปรวม 3 สำนักนะครับ สำนักสุดท้ายก็คือ สาวสกลนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของสาวสกล แนวทางตัวเลขของสาวสกลนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC ก็คือ 2 สำนักที่ผ่านมาก็คือโนนสาวเอกับคนนอนทุ่ง จะเป็นบนล่างนะครับ ของ สาวสกลเป็นล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบน ครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ มาติดตามกัน วิ่ง 2 กับ 9 ครับ หลัก 10 มี 2 4 5ครับหน่วยล่างมี 0 กับ 9 แล้วก็แนวทางจับคู่ครับเพิ่นจับมาให้แค่ 6 ชุด มี 20 29 40 49 50 59 นะครับนี่คือ สาวสกลย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียว FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี สองสำนักที่ผ่านมานั่นก็คือ โนนสาวเอ แล้วก็คนนอนทุ่งจะเป็นบนล่างนะครับสำหรับสาวสกล ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ครับมาเบิ่งสุดมาเบิ่งตัวสรุปของเพิ่นนะครับ เด่นให้สองคู่แค่นั้นนะครับ สาวสกล วงกลมมาให้สองคู่แค่นั้นก็คือ คู่แรกครับ 20ย้ำว่าของสาวสกลเป็นล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ FC วงกลมไปที่ 20 คู่ที่ 2 ครับ ติด 9 ก็คือ 59วงกลมให้2คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี 3 สำนักที่แอดวิไลสรุปรวบมือนี้2สำนักแรกนะครับก็คือ โนนสาวเอกับคนนอนทุ่งจะเป็นบนล่างนะครับ สาวสกลนี้จะเป็นล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบน วงกลมให้นะครับก็คือ 20 กับ 59หวังไว้ FC คือสิเข้าใจนะครับสำหรับสรุปรวม 3 สำนัก ในคลิปเดียว สุดท้ายนี้ให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดี โชคๆ หมานๆ กันสู่คู่สู่คน มื้ออื่นช่วงบ่ายๆ ให้ได้เฮกันทั่วช่อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ